ยาย
เอ้ย
โอ้ มีของมาฝาก
อะไรตา
โอ้ย กล้วยหอมทองเพิ่น
โอ้ กล้วยหอมทอง เอามาจากไหนตา
โอ้ย ลุงเพิ่นให้
ปาด โอ้ ปาด คือหวีใหญ่แท้ตา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้กล้วยหอมทองหวีใหญ่เลยพี่น้อง ลุงให้มา มันสุกทั่วยังเนี่ยตา
สุกเกือบทั่วแล้ว
โอ้ โอ้ ลูกบักเอฟเลยพี่น้อง โอ้ย ดู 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 ดู
มันหลุดเมื่อกี้อุ้มมา
ปาด ว้าย คักแท้ หวีบักเอฟเนาะตา กล้วยหอมทอง
เออ
ปาด
เพิ่นใส่ถุงปุ๋ยไว้ บัดทีนี้มันบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ฮอยนกมันกิน
อ๋อ ใส่ถุง เอาถุงปุ๋ยสวมไว้ในต้นวะติ
เออ
บัดนี้มันบ่ฮู้ว่ามันสุก
เออ
<laughs> พอแกะทีนึงสุกแล้วติ
เออ อันข้างบนหลุดใส่ถุงปุ๋ยมัน
เนี่ย <laughs> เอาก็บ่เปิดเบิ่งจักทีเนาะ เนี่ย เอาถุงปุ๋ยใส่ไว้ ย้านกระรอกกินวะติ
เออ ย้านนกมันกินเพิ่นว่า
เออ บัดทีนี้มันก็ลักสุกเนาะ
เออ มันลักสุก
โอ้ กินดูตาหวานไหม
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย ป๊าด หวีบักเอฟน้องพี่น้อง
ยังหอมเลยยาย
เนี่ย เออ เดี๋ยวยายจะกินด้วย
หวานเจี๊ยบอะ
ป๊าด ได้กินกล้วยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินหน่วยหนึ่งมันจะกินข้าวได้บ่
กล้วย ยาย กินกล้วยพี่น้อง
นะ กินหน่วยหนึ่งมันจะกินข้าวได้บ่นี่
โอ้ยเนาะ กินบ่ได้ก็บ่ ยายจะเอาขอจักหน่วย ป๊าด
ตา ยายเอางอมๆ
เอาอันไหนงอมนี่ นี่งอมพี่น้อง ไอ้เจ้า <laughs> กล้วยหอมทอง <laughs> โอ้ย พี่น้องมากินนำกันเด้อนี่ ดู อุ้ย ยายจะกินหมดไหมตา
กินให้มันหมด
ป๊าด ตา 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 อ่ะ ตา ตาปอกให้ยายสิ
ระวังหอมเข้าโทรศัพท์เด้อ
เอาปอก เอามือปอกให้ตาให้ยายนะ เออ เพราะว่ายายถือโทรศัพท์เนาะตา <laughs> ปุ๊ด ขอชิมหน่อยดูตา ป๊าด พี่น้องเอ้ย ได้กินกล้วยแล้ว กล้วยหอมทองจ้า ไม่ต้องปอกลงเยอะสิตา เออ ป๊าด ตาปอกให้กินด้วยพี่น้อง มา มา มากินนำกันจ้า
หวานเนาะ
<laughs>
หวานหอมซ้ำ
หวานหอมพี่น้อง เด้อ กินนำกันเด้อ กล้วยหอมทองจ้า
คือทองอีหลีได้ยายเนาะ ชื่อเขาเด้ กล้วยหอมทองว่าซั่น
กะสมชื่อแบบเหลืองคือทองเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยหอมทอง ปูด ให้มาหวีบักเอฟหนึ่งพี่น้อง มา มาเด้อ กินนำกันจ้า อุ้ย ทั้งหอมทั้งหวานพี่น้อง
หอมแซ่บ หวาน
<laughs> เอ้า ตากินหมดไหมหน่วยหนึ่ง
หมดแล้ว
โอ้ ตากินหมดหน่วยหนึ่งเลยยาย แต่ยายกินหมดนี่ ยายก็ไม่หิวข้าวตอนเย็นเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน่วยบักเอฟหนึ่งเว้ย มากินนำกันจ้า แบบว่า หวาน หอม มันงอมนำน่ะพี่น้อง เรื่องของเรื่องน่ะ กล้วยหอมทองเนี่ยเนาะ ลุงเพิ่น เวลามันเป็นหวีใกล้สิแก่แล้ว เพิ่นเอาไอ้ถุงปุ๋ยห่อไว้น่ะ เพิ่นย้านนกจิกอะนะ บัดทีนี้ไปเบิ่งทีนึง มันสุกล่ะ <laughs> บ่ได้เบิ่งจักที มันก็เลยลักสุกพี่น้อง ใส่ถุง ร่วงใส่ถุงปุ๋ยเด้ ตาค่อยประคอง ประคองอุ้มมาเนี่ยหวีนึงนี่ <laughs> มันร่วงเนาะ แบบมันงอมเนาะพี่น้องเนาะ หวานพี่น้อง ทั้งหอมทั้งหวานพี่น้อง กล้วยหอมทองเนาะ มันก็แซ่บจังซี่แหละพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อจ้า
แซ่บกว่า
อร่อยมากเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้เจ๋อ <laughs> หวีบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย นี่มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า เอาวางไว้ <laughs> ปิดกล้องก่อน เอาซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ซ้ำนี่เด้อจ้า